Go
ลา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 สวัสดีครับ ผมเกตตี้ฟรีสไตล์วันนี้จะมานับราวเหล็กที่สะพานนะครับ
สะพานอะไรครับ
สะพานซอยรามสามสิบเก้านะครับ
สะพานข้ามอะไรครับ
ข้ามคลองแสนแสบครับ
เป็นสะพานรถวิ่งหรือว่าคนข้ามครับ
คนข้ามครับ
นับยังไงครับ
นับใช้ตัวนี้นับนะครับ
นับว่าราวเหล็กมีกี่ซี่นะครับ
ใช่ครับ
ที่เป็นลูกกรงนะครับ
เราจะนับแค่ข้างเดียวนะครับ
ไปเลยครับ นับยังไงนะครับ
นี่ครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้า ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามสิบเอ็ดสามสิบสองสามสิบสามสามสิบสี่สามสิบห้าสามสิบหกสามสิบเจ็ดสามสิบแปดสามสิบเก้าสี่สิบสี่สิบเอ็ดสี่สิบสองสี่สิบสามสี่สิบสี่สี่สิบห้าสี่สิบหกสี่สิบเจ็ดสี่สิบแปดสี่สิบเก้านะครับ
อ่าข้อดังกว่านี้ครับ ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
ห้าสิบนะครับ
ดังๆครับห้าสิบ
ห้าสิบห้าสิบเอ็ดห้าสิบสองห้าสิบสามห้าสิบสี่ห้าสิบห้าห้าสิบหกห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปดห้าสิบเก้าหกสิบหกสิบเอ็ดหกสิบสองหกสิบสามหกสิบสี่หกสิบห้าหกสิบหกหกสิบเจ็ดหกสิบแปดหกสิบเก้าเจ็ดสิบเจ็ดสิบเอ็ดเจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสามเจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบหกเจ็ดสิบเจ็ดเจ็ดสิบแปดเจ็ดสิบเก้าแปดสิบแปดสิบเอ็ดแปดสิบสองแปดสิบสามแปดสิบสี่แปดสิบห้าแปดสิบหกแปดสิบเจ็ดแปดสิบแปดแปดสิบเก้าเก้าสิบเก้าสิบเอ็ดเก้าสิบสองเก้าสิบสามเก้าสิบสี่เก้าสิบห้าเก้าสิบหกเก้าสิบเจ็ดเก้าสิบแปดเก้าสิบเก้าหนึ่งร้อยแล้วนะครับ
พักก่อนนะครับถึงกลางกลางคลองหรือยังครับ
ยังครับอีกนิดนึงครับ
ต่อไป ต่อไปหนึ่งร้อยแล้วครับ
หนึ่งร้อยหนึ่งหนึ่งร้อยสองหนึ่งร้อยสามหนึ่งร้อยสี่หนึ่งร้อยห้าหนึ่งร้อยหกหนึ่งร้อยเจ็ดหนึ่งร้อยแปดหนึ่งร้อยเก้าน่าจะมีสองร้อยอันนะครับ หนึ่งร้อยเก้าหนึ่งร้อยสิบหนึ่งร้อยสิบเอ็ดหนึ่งร้อยสิบสองหนึ่งร้อยสิบสามหนึ่งร้อยสิบสี่หนึ่งร้อยสิบห้าหนึ่งร้อยสิบหกหนึ่งร้อยสิบเจ็ดหนึ่งร้อยสิบแปดหนึ่งร้อยสิบเก้าหนึ่งร้อยยี่สิบหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบสองหนึ่งร้อยยี่สิบสามตรงกลางคลองนะครับ
หนึ่งร้อยยี่สิบสามตรงกลางสะพานนะครับต่อไปครับ
ใช่ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าหนึ่งร้อยยี่สิบหกหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดหนึ่งร้อยยี่สิบแปดหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าหนึ่งร้อยสามสิบหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดหนึ่งร้อยสามสิบสองหนึ่งร้อยสามสิบสามหนึ่งร้อยสามสิบสี่หนึ่งร้อยสามสิบห้าหนึ่งร้อยสามสิบหกหนึ่งร้อยสามสิบเหนึ่งร้อยสามสิบแปดหนึ่งร้อยสามสิบเก้าหนึ่งร้อยสี่สิบโอ้ยหายใจไม่ทันครับ
โอ้เหนื่อยใช่ไหมครับหนึ่งร้อยสี่สิบแล้วนะครับ
ใช่ครับประมาณ แอบแอบชิดโค้งหน่อยนะครับ
อ๋อตอนนี้เราเลยกลางคลองมาแล้วนะครับฝั่งโน้นเป็นบางกะปินะครับ
ใช่ครับ ฝั่งนี้เป็นวังทองหลางนะครับ
วังทองหลางครับต่อไปเท่าไหร่ครับ
ร้อยสิบสี่เอ็ด
ร้อยสี่เอ็ด
ร้อยสี่สิบเอ็ดร้อยสี่สิบสองร้อยสี่สิบสามร้อยสี่สิบสี่ร้อยสี่สิบห้าร้อยสิบหกร้อยสี่สิบเจ็ดร้อยสี่สิบแปดร้อยสี่สิบเก้าร้อยห้าสิบแล้วนะครับ อีกประมาณห้าสิบก็จะถึงสองร้อยนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดหนึ่งร้อยห้าสิบสองหนึ่งร้อยห้าสิบสามหนึ่งร้อยสี่หนึ่งร้อยห้าห้าหนึ่งร้อยห้าหกหนึ่งร้อยห้าเจ็ดหนึ่งร้อยห้าแปดหนึ่งร้อยห้าเก้า หนึ่งร้อยหกสิบหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดหนึ่งร้อยหกสิบสองหนึ่งร้อยหกสิบสามหนึ่งร้อยหกสิบสี่หนึ่งร้อยหกสิบห้าหนึ่งร้อยหกสิบหกหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด
เจ็ด
หนึ่งร้อยหกสิบแปดหนึ่งร้อยหกสิบเก้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแล้วนะครับอีกประมาณครึ่งหนึ่งเอ้ยอีกประมาณเฉียดเฉียดนะครับก็จะถึงสองร้อยนะครับ
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแล้วนะครับต่อไปครับ
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า หนึ่งร้อยแปดสิบหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดหนึ่งร้อยแปดสิบสองหนึ่งร้อยแปดสิบสามหนึ่งร้อยแปดสิบสี่หนึ่งร้อยแปดสิบห้าหนึ่งร้อยแปดสิบหกหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดหนึ่งร้อยแปดสิบแปดหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าหนึ่งร้อยเก้าสิบหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดหนึ่งร้อยเก้าสิบสองหนึ่งร้อยเก้าสิบสามหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่หนึ่งร้อยเก้าห้าหนึ่งร้อยเก้าหกหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดตรงนู้นนะไหมครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าสองร้อยแล้วนะครับ
โอ้สองร้อย
สองร้อยหนึ่งสองร้อยสองสองร้อยสามสองร้อยสี่สองร้อยห้าสองร้อยหกสองร้อยเจ็ดสองร้อยแปดสองร้อยเก้าถ้าเป็นหนึ่งครับหายใจไม่ทัน
สองร้อยเก้าแล้วครับ
น่าจะประมาณสองร้อยสามสิบหรือห้าสิบนะครับ
ต่อไป
สองร้อยสิบสองร้อยสิบเอ็ดสองร้อยสิบสองสองร้อยสิบสามสองร้อยสิบสี่สองร้อยสิบห้าสองร้อยสิบหกสองร้อยสิบเจ็ดสองร้อยสิบแปดสองร้อยสิบเก้าสองร้อยยี่สิบสองร้อยยี่สิบเอ็ดสองร้อยยี่สิบสองสองร้อยยี่สิบสามสองร้อยยี่สิบสี่สองร้อยยี่สิบห้าสองร้อยยี่สิบหกสองร้อยยี่สิบเจ็ดสองร้อยยี่สิบแปดสองร้อยยี่สิบเก้า สองร้อยสามสิบแล้วนะครับสองร้อยสามสิบเอ็ดสองร้อยสามสิบสอง สองร้อยสามสิบสามสองร้อยสามสิบสี่สองร้อยสามสิบห้า สองร้อยสามสิบหกสองร้อยสามสิบเจ็ดสองร้อยสามสิบแปดสองร้อยสามสิบเก้าสองร้อยสี่สิบสองร้อยสี่สิบเอ็ดสองร้อยสี่สิบสองสองร้อยสี่สิบสามครับ
ได้สอง
ขนาด
ได้สองร้อยสี่สิบสามใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
จดไว้หน่อยครับเดี๋ยวลืมนะครับ
ขนาด ขนาดนับไม่หมดยังเยอะเลยนะครับน่าจะมีประมาณห้าร้อยนะครับสองร้อยสี่สิบสาม
สองร้อยสี่สิบสามนะครับ อ่ะคราวนี้ไปฝั่งโน้นครับฝั่งโน้น
เหนื่อยไม่ไหวแล้วครับ
สองร้อยสามไหวไหมครับ
อืมไหวอยู่ครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเอาตัวนี้มานับก่อนนะครับ
ครับสองร้อยสี่สิบสามทางนี้ครับ
อ๋อ
คราวนี้เราจะกลับไปที่เดิมนะครับ
มันมีสองอันนะครับสองสะพาน อันที่หนึ่งได้สองร้อยสี่สามอันที่สองดูว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ
ดูว่าจะเท่ากันไหมครับ
ถ้าไม่เท่ากันก็คือแปลกใหม่นะครับสะพานอาจจะโค้งๆนิดนึงครับ
คราวนี้เร็วกว่าเดิมนะครับพูดเลยนะครับตรงนี้ครับนับเลยครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่สิบเอ็ดสี่สิบสองสี่สิบสามสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบแล้วนะครับ
ห้าสิบครับ
พักเป็นหนึ่งครับเราจะพักทีละห้าสิบนะครับเราได้ห้าสิบพอร้อยก็พัก
ครับ
พอร้อยห้าสิบก็พักนะครับ
พูดครับห้าเอ็ด
ห้าเอ็ดห้าสิบสองห้าสิบสามห้าสิบสี่ห้าสิบห้าสิบหกห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปดห้าสิบเก้าหกสิบหกสิบเอ็ดหกสิบสองหกสิบสาม หกสิบสี่หกสิบห้าหกสิบหกหกสิบเจ็ดหกสิบแปดหกสิบเก้าเจ็ดสิบเจ็ดสิบเอ็ดเจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสามเจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบหกเจ็ดสิบเจ็ดเจ็ดสิบแปดเจ็ดสิบเก้าแปดสิบ คราวนี้ต้องน่าจะได้ตัดต่อคลิปนะครับเพราะมันนานมากครับ
พูดครับแปดสิบครับต่อไปครับ
แปดสิบแปดสิบ
ไม่ใช่แปดสิบเอ็ดครับ
แปดสิบเอ็ดแปดสิบสองแปดสิบสามแปดสิบสี่แปดสิบห้าแปดสิบหกแปดสิบเจ็ดแปดสิบแปดแปดสิบเก้าเก้าสิบเก้าสิบเอ็ดเก้าสิบสองเก้าสิบสามเก้าสิบสี่เก้าสิบห้าเก้าสิบหกเก้าสิบเจ็ดเก้าสิบแปดเก้าสิบเก้าหนึ่งร้อยประมาณอีกหนึ่ง
หนึ่งร้อยแล้วนะครับ
อีกหนึ่งเหล็กก็จะถึงครึ่งทองนะครับ ต่อไปครับครับ
พูดครับหนึ่งร้อย คราวนี้เกตพูดสั้นๆว่าหนึ่งเลยครับหนึ่งเฉยๆครับหนึ่งเลยหนึ่ง
หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามสิบเอ็ดสามสิบสองสามสิบสามสามสิบสี่สามสิบห้าสามสิบหกสามสิบเจ็ดสามสิบแปดสามสิบเก้า สี่สิบสี่สิบเอ็ดสี่สิบสองสี่สามสี่สี่สี่สิบห้าสี่สิบหกสี่สิบเจ็ดสี่สิบแปดสี่สิบเก้าห้าสิบแล้วนะครับ
อ่าพักก่อนครับห้าสิบครับ ห้าสิบคือร้อยห้าสิบนะครับ
มันฝนจะตกนิดหน่อยครับ
ครับ
ต้องรีบเลยครับพี่
ต่อไปห้าสิบเอ็ดครับ
ห้าสิบเอ็ดห้าสิบสองห้าสิบสามห้าสิบสี่ห้าสิบห้าห้าสิบหกห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปดห้าสิบเก้าหกสิบหกสิบเอ็ดหกสิบสองหกสิบสามหกสิบสี่หกสิบห้าหกสิบหกหกสิบเจ็ดหกสิบแปดหกสิบเก้า เจ็ดสิบเจ็ดสิบเอ็ดเจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสามเจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบหกเจ็ดสิบเจ็ดเจ็ดสิบแปดเจ็ดสิบเก้าแปดสิบแปดสิบเอ็ดแปดสิบสองแปดสิบสามแปดสิบสี่แปดสิบห้า ไม่ไหวครับแปดสิบหกแปดสิบเจ็ดแปดสิบแปดแปดสิบเก้า เก้าสิบเก้าสิบเอ็ดเก้าสิบสองเก้าสิบสามเก้าสิบสี่เก้าสิบห้าเก้าสิบหกเก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้าตอนนี้จะลงนะครับต้องนับเป็นร้อยเก้าเก้านะครับ
หนึ่งร้อยก่อนครับหนึ่งร้อย พูดครับร้อย
สองร้อย
อ่าสองร้อยครับ
สองร้อยหนึ่งสองร้อยสอง สองร้อยสามสองร้อยสี่สองร้อยห้าสองร้อยหกสองร้อยเจ็ดสองร้อยแปดสองร้อยเก้า สองร้อยสิบสองร้อยสิบเอ็ดสองร้อยสิบสองสองร้อยสิบสามสองร้อยสิบสี่สองร้อยสิบห้าสองร้อยสิบหกสองร้อยสิบเจ็ดสองร้อยสิบแปดสองร้อยสิบเก้าสองร้อยยี่สิบต้องรีบนะครับเพราะว่าฝนจะตกแล้วนะครับสองร้อยยี่สิบเอ็ดสองร้อยยี่สิบสองสองร้อยยี่สิบสามสองร้อยยี่สิบสี่สองร้อยยี่สิบห้าสองร้อยยี่สิบหกสองร้อยยี่สิบเจ็ดสองร้อยยี่สิบแปดสองร้อยยี่สิบเก้าสองร้อยสามสิบสองร้อยสามสิบเอ็ดสองร้อยสามสิบสอง สองร้อยสามสิบสามสองร้อยสามสิบสี่สองร้อยสามสิบห้าสองร้อยสามสิบหกสองร้อยสามสิบเจ็ดสองร้อยสามสิบแปดสองร้อยสามสิบเก้าสองร้อยสี่สิบแล้วนะครับสองร้อยสี่สิบเอ็ดสองร้อยสี่สิบสองสองร้อยสี่สิบสามเกินคาดแล้วนะครับ
สองร้อยสี่สิบสาม
สองร้อยสี่สิบสี่สองร้อยสี่สิบห้าสองร้อยสี่สิบหกสองร้อยสี่สิบเจ็ดสองร้อยสี่สิบแปดสองร้อยสี่สิบเก้าสองร้อยห้าสิบครับ
โอ้ฝั่งนี้ได้สองร้อยห้าสิบครับ
ขอบคุณ นี่ครับ โอเคครับคราวนี้เราจะบวกนะครับ
ไม่ไม่ต้องบวกครับไม่ต้องบวก
ไม่
อ๋อฝั่งฝั่งโน้นนะครับมีทั้งหมด สองร้อยสี่สิบสามฝั่งนี้มีเท่าไหร่ครับ
มีสองร้อยห้าสิบนะครับ
ครับโอเคนะครับคราวนี้บอกลาผู้ชมหน่อยครับ
ผมครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยครับตอนนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
โอเคนะครับลาไปแล้วลาไปก่อนนะครับผู้ชมครับ เรานับ ราวเหล็กสแตนเลสนะครับ ครบแล้วนะครับ ฝากกดติดตามเกตตี้ฟรีสไตล์ด้วยนะครับ